ขอบคุณ Online Station และ True Sport Network รับชมพรีเมียร์ลีกแบบสดๆ ทุกคู่ทุกสนามตลอดฤดูกาลได้ที่นี่ที่เดียว
สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ ห้า นาทีปีศาจแดงติดตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ตลาดซื้อขายนักเตะจบลงแล้วนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้นักเตะเข้ามาเสริมทีมในวัน deadline อีก สอง คนครับ แล้วก็ดาวรุ่งอีก สอง คนด้วยกันนะครับ พวกเราผิดหวังหลังจากที่เราไม่ได้นักเตะที่เราต้องการที่สุดเข้ามา นั่นคือสิ่งที่แฟนบอลต่างไม่พอใจและก็ต่างผิดหวังนะครับ ยูไนเต็ดมีข่าวกับจาดอนซานโชมานานถึง หก เดือนครับ แล้วก็ติดตามฟอร์มของเขามาเกิน หนึ่ง ปี และโอเลกุน่าโซชาก็รู้ดีว่าทีมขาดผู้เล่นตำแหน่งริมเส้นฝั่งขวา และได้แจ้งให้กับเอ็ด วูดเวิร์ดและก็แมตต์จัชได้ทราบแล้ว จัดซึ่งเป็นผู้เข้าไปเจรจานะครับ มีเวลาในการวางแผนติดต่อพูดคุยได้ตั้งแต่ก่อนตลาดซื้อขายจะเปิดซะอีกนะครับ เพราะตอนแรกถ้าใครจำกันได้เนี่ย ดอร์ทมุนด์เองก็พร้อมที่จะเจรจาครับ แต่การเจรจาไม่ว่าจะเป็นธุรกิจหรือว่าการเจรจาใดๆที่หาจุดลงตัว คุณย่อมต้องมีวาทศิลป์นะครับ แล้วก็มองถึงประโยชน์ของคู่ค้าเป็นสำคัญด้วย ท้ายที่สุดเนี่ยก็ต้องให้เกียรติจุดยืนที่คู่ค้าได้ระบุเอาไว้ครับ สิ่งที่ดอร์ทมุนด์ทำนั้นกล้าหาญครับ พวกเขายึดมั่นในคำมั่นสัญญาของพวกเขาที่จะไม่ขายหลังจากวันที่ สิบ สิงหาคมนะครับ แล้วก็ยังยืนหยัดราคาเดิมที่พวกเขาระบุโดยที่ไม่ลดลงมาครับ อันที่จริงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นควรเจรจาแบบเข้าใจคู่ค้าและก็มีจุดยืนเช่นกันนะครับ ถ้าคู่ค้าทำให้เราเสียเปรียบมากจนเกินไป เราควรเดินออกจากการเจรจาให้เร็ว ควรกะเวลาและวางแผนหาแนวทางสำรอง ซึ่งคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลและแมนเชสเตอร์ซิตี้ต่างทำให้เห็นในตลาดซื้อขายรอบนี้นะครับ เพราะเมื่อพวกเขาไม่ได้นักเตะคนหนึ่งเนี่ย พวกเขาก็จะรีบตัดการเจรจา และไปคว้านักเตะอีกคนหนึ่งในตำแหน่งเดียวกันมาได้ครับ ซึ่งก็ทำให้โค้ชนั้นทำงานได้ง่าย เพราะว่าโค้ชนั้นก็ได้นักเตะในตำแหน่งที่เขาต้องการครับ อาร์เซนอลเองก็เป็นอีกหนึ่งในทีมที่ผมต้องพูดถึงนะครับ พวกเขาไม่ได้รับการสนับสนุนจากบอร์ดบริหารมากมาย แต่พวกเขามีผู้บริหารฝ่ายกีฬาที่รักฟุตบอลอย่างเอดู ที่ทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมดีขึ้นครับ นำมาซึ่งนักเตะใหม่ที่มายกระดับทีมอย่างแกเบรียล มากัลยาส และรายล่าสุดโทมัส ปาเตที่มาในวัน deadline ครับ ซึ่ง สอง ตำแหน่งนะครับ ทั้งเซนเตอร์จอมออกบอลยาวอย่างแกเบรียล และมิดฟิลด์ตัวรับพลังสูงอย่างปาเต ซึ่งเป็นตัวท็อปของยุโรปนะครับ จะช่วยเสริมอาวุธให้กับมิเกล อาร์เตต้าได้ดีขึ้นครับโค้ชทุกคนสมควรได้รับการสนับสนุนครับ เพื่อให้เขาได้ทำงานของเขา เมื่อสโมสรให้สัญญาโค้ชมาทำงาน ก็ควรจะร่วมมือกับโค้ชในการพัฒนาทีมครับ การสนับสนุนนั้นหมายถึงต่างคนต่างก็ต้องทำหน้าที่ของตัวเอง โค้ชมีหน้าที่คุมทีมในสนาม ฝ่ายเจรจาซื้อขายต้องไปดึงนักเตะมาให้ได้ครับ หรือไม่ก็ต้องมีการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าที่เร็ว ถ้าเป้าหมายแรกนั้นเจรจากันไม่สำเร็จนะครับในเวลานี้โอเลกุน่าโซชายังไม่ได้นักเตะปีกขวาเข้ามา และก็ยังไม่ได้เซนเตอร์แบ็กและก็มิดฟิลด์ตัวรับตัวแทนของเนมันยามาติชเข้ามาเพิ่มนะครับ เท่ากับว่านี่คือช่องโหว่ของทีมที่มีเยอะมากครับ และข่าวล่าสุดจาก Express ครับ รายงานว่าเอ็ด วูดเวิร์ดอาจพิจารณาปลดโอเลกุน่าโซชาออกภายในเดือนพฤศจิกายน ถ้าผลงานไม่ดีขึ้นครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านที่ฟังคลิปนี้อาจต้องการให้โซชาออกจากตำแหน่งนะครับ ผมเคารพความเห็นทุกท่าน เมื่อโซชาทำผลงานไม่ดีพอเขาควรต้องรับผิดชอบครับ แต่อย่างเดียวครับที่ผมตั้งคำถามคือเอ็ดและจัชได้รับผิดชอบอะไรบ้าง จากการทำแผนงานของผู้จัดการทีมพังแบบนี้ โดยเฉพาะ สอง คนล่าสุดทั้งโจเซ่ มูรินโญ่และโซชาในซัมเมอร์นี้นะครับ มูรินโญ่ที่ไปสเปอร์แล้วนะครับ ก็ได้รับการสนับสนุนที่ยอดเยี่ยมจากแดเนียลเลวีผมจึงเรียนว่าการเปลี่ยนโค้ชนั้นไม่ใช่ปัญหาครับ แต่ปัญหาอยู่ที่ผมกลัวว่าเมื่อโค้ชใหม่เข้ามาทำทีมแล้ว อาจจะต้องเจอปัญหาเหมือนเดิม เพราะไม่ว่าโค้ชคนใดเข้ามาเนี่ยย่อมต้องได้รับการสนับสนุนตามแผนงานอย่างต่อเนื่องนะครับ อาจจะมีบางท่านบอกว่าโซชาได้รับการสนับสนุนแล้วกว่า สองร้อย ล้านปอนด์แต่ว่ากันตามตรงนะครับ การสร้างทีมของทุกกุนซือในระยะยาวโดยเฉพาะถ้าคุณตั้งเป้าจะคว้าแชมป์ลีกแล้วก็เป็นมหาอำนาจเนี่ยย่อมต้องใช้เงินมากกว่า สองร้อย ล้านปอนด์หลายเท่าครับ ถ้าคุณเลือกโค้ชคนนั้นเข้าทำงานแล้วเนี่ยไม่ว่าจะเป็นโค้ชคนใดครับ เราก็ไม่ควรหาข้ออ้างร้อยแปดที่จะไม่ซื้อให้โค้ชใช่ไหมล่ะครับ แต่บอร์ดครับคุณต้องซื้อ เพราะมันคือหน้าที่ของคุณที่ต้องทำงานร่วมกับโค้ชแล้วก็ support โค้ชครับ ผมย้ำอีกครั้งนะครับว่าการเปลี่ยนโค้ชไม่ใช่ปัญหาใดๆครับ เพียงแต่โค้ชคนใหม่ ซึ่งมีโอกาสที่จะเป็นมาริโซ โปเชตติโน่เนี่ยผมเป็นห่วงว่าความตั้งใจที่จะมาคุมแมนยูไนเต็ดของเขา หรือโค้ชคนใหม่ใดๆก็ตามเนี่ยจะต้องสูญเสียไป เพราะการทำงานที่ย่ำแย่ไม่วางแผนและไร้ศักยภาพครับ เราเคยพูดมาหลายครั้งว่ายูไนเต็ดควรมีผู้อำนวยการกีฬาหรือว่าดอฟ ผมคิดว่าขอเพียงใครสักคนที่รู้เรื่องกีฬาเข้ามาเจรจาดีลครับ เข้ามามีส่วนร่วมตรงนี้ เพราะอาร์เซนอลก็แสดงให้เห็นแล้วนะครับว่าแม้จะมีเงินจำกัด แต่พวกเขาก็ไม่ล้มเหลวในตลาดซื้อขาย ถ้ามีทีมเจรจาที่เก่งพอ และมีคนบริหารฟุตบอลบริหารกีฬาที่แกร่งพอครับ สรุปช่วงท้ายนะครับยูไนเต็ดได้เอดินสัน คาวานี่ฟรีสัญญา หนึ่ง ปีบวกออปชั่น ได้อเล็กซ์เตเลสสัญญา สิบสาม ล้านปอนด์นะครับ บวก add-on สัญญาระยะยาว สี่ ปีบวกออปชั่น หนึ่ง ปีครับ และก่อนหน้านี้ครับ ดอนนี่ฟันเดเบกสัญญา ห้า ปีราคา สามสิบห้า ล้านปอนด์บวก add-on ครับ ส่วนผู้เล่นเยาวชนและดาวรุ่งครับ ทีมคว้าอามัด ตราโอเร่ ปีกวัย สิบแปด ปีจากอาตาลันตามาร่วมทีมนะครับ โดยค่าตัว สามสิบเจ็ด ล้านปอนด์ นักเตะจะย้ายมาร่วมทีมในเดือนมกราคมปีหน้าครับ แล้วก็ฟากุนโด เปยิสตรี ปีกชาวอุรุกวัยครับ ค่าตัว เก้า ล้านปอนด์ สัญญา ห้า ปีด้วยกันครับ แม้ว่าพวกเขาจะไม่ใช่นักเตะที่เราต้องการมากที่สุดนะครับ แต่วันนี้พวกเขาคือสมาชิกใหม่ของกองทัพปีศาจแดง ขอให้พวกเรานั้นยืนหยัดให้กำลังใจพวกเขาครับ อย่างไรก็แล้วแต่นี่คือขุนพลของเราครับ ที่ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ เราก็จะต้องร่วมทุกข์ร่วมสุขกับพวกเขาต่อไปครับ ผมอยากฝากทิ้งท้ายนะครับว่าเพจและช่องดูบอลกับแนทต้องการให้กำลังใจ support ทีม และมองทุกอย่างอย่างมีเหตุผลครับ เราอยากให้แฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทุกคนได้รับทราบถึงแง่มุมดีๆของทีมเพิ่มมากขึ้น ผมอาจจะถูกมองว่าโลกสวยหรือมองในมุมที่ดีเกินไปนะครับ แต่แน่นอนเช่นกันว่าการสร้างสังคมที่ไม่เกลียดชัง และทำให้ทุกคนทราบข้อมูลดีๆ และรักสโมสรมากขึ้น ถือเป็นความตั้งใจของผมครับ และผมจะยังคงทำงานหนักที่บ้านหลังนี้ต่อไป เพื่อทำให้ทุกคนภูมิใจที่ได้เลือกเชียร์ทีมนี้ ทีมที่เราไม่มีทางเปลี่ยนมันได้ และทีมที่เรารักเสมอ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ